โอ้ยสองหรือสาม สองหรือสาม ที่หมายสวยพี่น้องผมก็จะเลือกตรงนี้ครับผมนี่ก็เอารอบมาใส่เด้อพี่น้องเนาะรอบก็ขาดขาดพังๆแบบนี้ผมมาซ่อมเอาถึงจะเข้าดีครับผมถ้ามันงามหลายมันก็จะ โดนขโมยครับผมเอาข้างๆแบบนี้แหละพี่น้องเนาะมาใส่ ก็หมายก็เป็นแบบนี้ครับผมมีหญ้ามีอะไรเดี๋ยวผมก็จะเปิดออกครับผม ก็พามาสาธิตวิธีการดักลอบแบบไม่ต้องใช้เหยื่อครับผมดักลอบปลาช่อนปลาดุกครับผมพี่น้อง เมื่อได้แล้วพี่น้อง ก็นำลอบของเรามาใส่วางลงเลยครับตามที่เราขุดเอาไว้ ดูว่า ฝั่งไหนครับผม วัดดูให้ดี ว่าพอพอประมาณไหม ประมาณนี้ก็ได้ครับหรือว่า จะท่วมกว่านี้นิดหน่อยเดี๋ยวผมก็จะขุดลงอีกนิดหน่อยครับผม ได้แล้วทีนี้ก็ เลยพี่น้อง พอใจละ ประมาณนี้ครับผมปากลอบของเรา ช่วงนี้ฝนก็ยังตกครับผมเผื่อน้ำขึ้นอีกครับ หรือจะท่วมมิดกว่านี้ก็ได้ครับผมแล้วแต่ จากนั้นก็ให้เอาไม้ที่เราเตรียมไว้ มาทำ ปิดไว้กันวัวกันควายเหยียบ กันคนไม่ได้นะครับ ปิด ง่ายๆ ประมาณนี้ แล้วก็ค่อยเอาหญ้ามาปิดครับ เอ๊บเออ เอาหญ้าพี่น้องจากนั้นให้นำหญ้า ปิดเข้าไป ไม่ต้องปิดทางเข้าตรงทางเข้านะครับผม ปกรอบด้านบน พลางๆหน่อย ให้มีความเป็นธรรมชาติหน่อยๆครับ ครับผมก็เสร็จแล้วพี่น้อง ปิดไว้ ประมาณนี้ทางเข้าก็อยู่ตรงนี้ครับผม หญ้าก็ให้ มีลมแหลมจักหน่อยเด้อพี่น้องเนาะก็ให้ปลาเข้ามาครับผมเพราะว่าหญ้ามันหนา ผมก็เลยต้องเปิดเป็น ทางเข้ามาครับไม่งั้นปลาจะไม่เข้าครับผมก็ประมาณนี้พี่น้อง นำไปประยุกต์ใช้เอาครับผม ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องดักลอบแบบไม่ต้องใช้เหยื่อครับผมดักลอบปลาช่อน หน้านี้ก็ยังพอมีฝนก็ยังพอได้ตัวครับผมฝนตกมาปลาเข้าดีแน่นอนครับผมอากาศแบบนี้โอเคครับ รอติดตามผลงานครับผม